ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน เป็นตอนต่อเนื่องกับการตรวจฮวงจุ้ยที่ดินเปล่าให้ลูกศิษย์เพื่อสร้างสำนักงาน ซึ่งทำให้เห็นว่าชัยภูมิมีผลต่อฮวงจุ้ยถึง 80%
นะ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้หน้าห้องเย็น
อืม
ถัดไปนู่นมันเป็นห้องอบผลไม้แห้ง
อืม
ด้านหลังนี้เป็น สระน้ำที่เขาขุดไว้เป็นบ่อบำบัดอยู่3บ่อด้วยกัน
อืม
ในบ่อน้ำดีแล้วก็พื้นที่โล่งข้างหน้า คือตอนนี้เขายังไม่มีออฟฟิศเพราะว่าเขาดูในคลิปให้อาจารย์บอกว่า ออฟฟิศไม่ควรอยู่ภายใต้หลังคาโรงงานเขาเลยจะให้อาจารย์มาชี้ว่าข้างหน้าเนี่ยจุดไหนที่จะตั้งออฟฟิศได้ แต่ได้ SW1 แต่205เองนะครับไม่ถึง210
นี่คือที่ตะกี้ตัด
ใช่ครับที่เดินตรงนี้เป็นสระน้ำที่เราเดินอ้อมมาแล้วเข้าด้านนี้เนี่ย
ใช่แต่ตะกี้มีรั้วขวางไว้
มีรั้วขวางตรงนี้ครับแล้วมาเปิดตรงที่เป็นสระน้ำตรงนี้ เพราะมันตรงนี้มันอยู่ในพื้นที่ของเราแต่นี่มันไม่ใช่แล้วฮะ ตอนนี้เราเดินออกมาตรงนี้อยู่ตรงนี้
ก็คือบริเวณตรงนี้ใช่ไหม
ที่ถนน
ครับถนนนะด้านหน้า
ที่ว่าจะ ถ้าสร้างได้จะสร้างตรงนี้
ออฟฟิศของที่นี่ครับ พอดีผมข้างครึ่งกลางๆแล้วฟังคลิปอาจารย์ผมเลยหยุด
ไม่ใช่แล้วออฟฟิศของเราที่จะ
ของ น้ำผึ้งใช่ไหมครับอ๋อท่านน้ำผึ้ง จริงๆแล้วใจอยากอยู่ที่โน่นเพราะว่าคือพวกพนักงานเราในอะไรเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่โน่นมานาน
มันอยู่ที่นู่น
อยู่ในเมือง
ลูกเมียอะไรก็อยู่ที่โน่นหมดแล้วมาที่นี่ไกลเขาก็ยังไม่ยอมมากันครับ
ก็ต้องมีหมายถึงก็ต้องแยกเป็น2ออฟฟิศ
ใช่ครับอันนี้ครับเป็นออฟฟิศของ ผลไม้กับห้องเย็น
ใครนั่ง
ที่นี่ลูกชายคนโตฮะลูกชายคนโตดูแลอยู่
ลูกชาย
นี่ ครับ
แพ้9ครับ
มี150 เมตร
ครับ
ตรงนี้
ประมาณ 190นี่ประมาณ120นะ หมายถึงว่าลานข้างหน้านี้หมดเลย
แล้วที่เดิมคุณทำอยู่ตรงไหน
ที่เดิม ก่อนที่ย้ายมาเนี่ยนะ
เนี่ยออฟฟิศที่คุณบอกคุณหยุดไว้
อ๋อตรงนี้ครับจุดนี้โตนี่ครับ
ก็คือที่ตะกี้ถาม
ใช่ครับที่จะทำที่ฮะ
คือในออฟฟิศจะมีอะไรบ้างครับ
ในออฟฟิศก็คงที่นี่ใช้พนักงานในออฟฟิศไม่เยอะแต่จะใช้คนแรงงานข้างนอกก็เยอะใช้ที่เชียงใหม่
ก็คือมา
มานั่งดูแล
นั่งคุมเท่านั้น
นั่งดูแลใช่ครับ
ตลอดไหม
ตลอดไหม
ทั้งวันไหม
ก็ไม่จำเป็นต้องทั้งวัน
แต่มาบ่อย
ต้องมาทุกวัน
ต้องเข้าทุกวันแต่ไม่เป็นเวลา
ถ้าทุกวัน แต่ไม่อยู่ทั้งวัน ครับ
คือตรงเนี้ย ถ้าเอาจริงๆถ้าวางโครงร่างดีๆวางแปลนดีๆนะ
ครับ
ดีกว่าที่นู่นเยอะเลย
ที่นี่แต่ว่าที่กำลังต่อ
เมื่อเช้า
เก็บอ๋อครับ
ใช่
ที่มีลงน้ำอ๋อครับ
ตรงนี้ดีกว่าเยอะ
อ๋อดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ
ออฟฟิศ แต่ว่า เนี่ยเฉพาะคุณตั้งโรงงานเนี่ย
ครับ
โรงงานนี้ก็ไปโดยตัวมันเองละ
อ๋อ ครับ แต่ปัญหาที่เราทำมะม่วงก็ยังติดติดขัดขัดอยู่อาจารย์
ก็เพราะว่ามันเป็นโรงงานเฉยๆ
อ๋อครับ
มันยังไม่ได้วางตำแหน่งที่ควบคุม
อืมครับ
มันยังไม่มีหัว
อืมครับ อืม
ก็ถ้าตั้งออฟฟิศเข้าไปมันก็โอเค
ใช่ครับ
ออฟฟิศอันนี้หมายว่าของที่ของ889นะฮะ อ๋อครับ แต่น้ำผึ้ง
ก็คุณไม่มาเนี่ย
ถ้าน้ำผึ้งสมมุติถ้าอาจารย์ อนุญาตให้ผมทำที่นู่นได้ผมก็ไม่มานี่ แต่ถ้าไม่ได้ต้องคิดใหม่
ที่ไหนนั่งเยอะกว่ากันคะ
ถ้าน้ำผึ้งนั่งเยอะกว่า
ไม่ที่นู่นเขานั่ง
น้ำผึ้งเนี่ยผมนั่งประจำฮะใช่ครับ
ก็ตรงนี้ก็โอเคอะเป็นแต่เพียงเขาวางตำแหน่งออฟฟิศเท่านั้นน่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเข้ามาอยู่ในนี้ไม่ได้
ใช่ครับผมฟังคลิปอาจารย์ผมได้หยุดเลยครับ
มันได้แต่เป็นห้องของพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แต่ว่าเฮดอยู่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้อืมครับ อ๋อพนักงานได้นะครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าจะสร้างออฟฟิศ
ครับ
ไซส์มันแค่ไหนสร้างด้วยวัสดุอะไรที่คิด
ถ้า จริงๆเนี่ยผมเนี่ยตอนเนี้ยผมชอบเป็นโครงสร้างเหล็ก โครงสร้างเหล็กเนี่ยคือระยะยาวเนี่ยเรารื้อถอนได้อะไรได้แต่ถ้าเป็นปูนทุบหมดและการก่อสร้างจะยุ่งยากกว่า เหล็กจะง่ายกว่า
โครงสร้างเหล็กผนังเบาเหรอ
ครับ หนังเบาครับ
มันก็จะออกมาคล้ายๆเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ทีนี้มันจะไปอยู่กลางแดด
หรือ อืม ครับ หรือก็เป็นถ้าถาวรเป็นปูนไปเลยก็ได้ครับ
ไม่แต่ถ้ามีแล้วมันจะดี ดีเยอะเลย
อ๋อครับ
ต้องสร้างแบบ
คือที่นี่เนี่ยดี นะ
ครับ
ถ้าทำถูกเนี่ยดีแต่ว่าถามว่า
อ๋อครับ
ถ้า100เนี่ยได้เท่าไหร่
ครับ
100เนี่ย สัก70นี่พีค
อ๋อโอเคครับ
ไม่ถึง100
ครับ ดีกว่าที่โน่น
อ๋อที่นู่น สัก10เอง
อ๋องี้ก็ต้องเลือกทำที่เนี่ยครับ
ไม่อันนี้หมายถึงดูแลตรงนี้เป็นเพียงแค่เรามีห้องจะ
ตรงนี้ชุดนี้ ครับครับ
ไม่จำเป็นต้องใหญ่
อ๋อครับ
แต่ว่าหมายถึง ก็คือเป็น
ออฟฟิศ
เอาโต๊ะเขาเนี่ยที่เขาดูแลเนี่ยไปตั้งเอาไว้
อ่ะ ครับ อ๋อครับได้ครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็มีลูกค้าหรือมีอะไรเนี่ยก็รับที่ตรงนั้น
รับข้างหน้าเลยอ๋อครับ แล้วตรงนี้ให้เป็นพนักงานไป
ใช่
อืมได้ครับ
อยากเข้ามาอยู่ใต้ร่มอย่างนี้
อืมครับ อืมได้เลย
ส่วนจะปลูกต้นไม้จะอะไรนี่ทำให้มันเย็นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะชี้ตำแหน่งให้แล้วออกแบบดีไซน์เอา
โอเค อ๋อ อ๋อดีครับ ครับ เพราะตรงนี้จริงๆที่นี่เราก็คอยที่เชิญอาจารย์มาจุดประสงค์เราก็อยากจะสร้างออฟฟิศ ครับ
ทีนี้ทางเข้าออฟฟิศอ่ะ
ครับ
ทางเข้าออฟฟิศเข้ารวมกับโรงงานไม่ได้
อ๋อทำแยกใหม่ได้ครับ
ทำเข้าผ่านออฟฟิศ
ฮะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็มีทางจากออฟฟิศเนี่ยเข้าโรงงานได้
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ที่จะเป็นรถใหญ่แล้วมีตาชั่งเนี่ยไม่ได้
ครับอ๋อ ต้องมีทางเขาเองนะครับ ครับ
เพราะปัญหาตาชั่งเนี่ย ทำเอาเจ๊งมาเยอะแล้ว
อ๋อ
บริษัททำก๋วยเตี๋ยวที่ใหญ่ที่สุดในลำปาง
ครับ
ยังเจ๊งเลย
อ๋อมีแต่ช่างเนี่ยนะฮะ
ตาชั่งนี่แหละเข้าไปวางหน้าประตูโรงงานเลยวางขวางหน้าประตูเลย
อ๋อ อ๋อ
เรียบร้อยเลย
อ๋อ
พอย้ายปั๊บนี่ขายทั่วโลกเลย
อ๋อครับ อยากเอาขายทั่วโลกมาครับอาจารย์
ทำให้ได้ไม่ใช่ทำให้ไม่ได้ทำให้ได้
<laughs> ครับ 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 อย่างนี้ขออาจารย์ ลองดูตำแหน่งให้ผมนะครับ
ก็คือต้องออกแบบให้มีน้ำหน้าไง ต้องมีส่วนที่เว้นไว้ให้มันเป็นเหมือนน้ำข้างหน้าหน่อย
อ๋อครับ
แล้วก็ตัว พอหน้าเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีอาคาร
ครับ
ก็เป็นลักษณะของบ้านวัวเลยแต่ว่าเราบังคับถนนเพราะว่าที่มันพ
อืม
นะที่มันพอให้มันมีน้ำหน้าแล้วถนนวิ่งเข้ามา
ทำเหมือนบ้านบัวใช่ไหมคะ
ทำเหมือนบ้านวัวเลยดีไซน์แล้วก็สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมง่าย
ค่ะ
อืม
ๆแค่มีห้องน้ำตัดนอกแล้วก็อาจจะมีห้องสำหรับ
ทำครัวทำอาหาร
เตรียมอาหารอะไรนิดหน่อย
ทำเหมือนบ้านวัวที่
แต่ที่นี่เป็นออฟฟิศคงไม่ต้องนอนนะฮะ
ไม่นอน
ไม่นอน
ไม่นอนครับ
ตั้งโต๊ะทำงานเอาเฉย
เน้นที่โต๊ะทำงานกับที่รับแขก
โอเค อ๋อครับ
เพราะถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่รับแขกสมมุติมีคนมาดูงาน
อ่าครับ
มาเพื่อที่จะซื้อสินค้าแต่ว่าขอเยี่ยมโรงงาน
ครับ อ๋อ
เราจะต้องทำจุดนั้นเนี่ยให้เป็นถ้าพูดภาษาเราคือกับดัก
รับแขกได้ อ๋อ อ๋อครับอืมครับ เข้าใจฮะ ครับ แต่ตรงนั้นข้างหน้าเนี่ยผมทำร่องน้ำเอาไว้เนาะคือเมื่อก่อนเนี่ยครั้งนี้เขาทำนาและที่เขาจะสูงกว่าเขาจะต้องไปที่ระบายไปทางโน้นแต่ผมดินขึ้นมาครั้งแรกชาวบ้านเลยไม่ยอมผมเลยต้องมาทำร่องน้ำให้เขาแต่ไม่มีน้ำอาจารย์
ไม่เป็นไรแต่ว่าประเดี๋ยวไอ้บ่อหน้าออฟฟิศเนี่ย
ไม่เป็นไรนะครับ ครับ
มันต้องมีน้ำ
ครับ
เราก็ใช้เป็นทั้งบ่อเก็บน้ำไปด้วย
อ๋อครับ แต่อาจารย์ที่เนี่ยหาน้ำยากมากผมเจาะมา5 บ่อแล้วได้น้ำตอนนี้ไม่พอใช้
ก็เดี๋ยวเราทำมาไว้สำหรับ รองรับเก็บน้ำตอนหน้าฝนดิ
อืมงั้นก็เอาใหญ่เลยนะฮะ
ก็เป็นแก้มลิงไปในตัว
ครับ
ก็สะสมน้ำไป
อืมครับ
เป็นเพียงว่าเวลาขุดบ่อเสร็จเนี่ย
ครับ
ข้างล่างเราก็ซีลซะ
อ๋อครับ
ปูแผ่นยาง
ปูแผ่น
เพื่อที่จะเอาไว้รับน้ำและเก็บ
อืม น้
ไม่น้ำซึมออก
น้ำ ไอ้น้ำส่วนเกินเราก็ตั้งแท้งสำรองไว้ฝังแท้งก็ได้
ำครับ
เพื่อที่จะเอาน้ำนั้นมาคอยเติมใส่
อ๋อครับ
อันนี้จำเป็นเพราะว่าน้ำตัวเนี้ยถ้าอยู่หน้าออฟฟิศเนี่ยกับตำแหน่งเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะช่วยทำให้เรามีเงิน
อ๋อ
ธุรกิจไปได้ตลอดเลย
อืมครับ
เพราะว่าที่นี่นะ
ครับ
ข้างนี้ แทบไม่เห็นภูเขาเลย
ครับ
ข้างหลัง
พอมี
ภูเขาอยู่ไกลมากพอมีแต่ข้างนี้แน่นเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ภูเขามังกรทั้งแถบ
นะ
ครับ
แน่นแล้วมันเริ่มตีโค้ง
อืม
เห็นไหมมันไม่ใช่ห่างออกไปอย่างนี้
อ๋อมันโค้งโอบเข้ามา
มันโอบเข้ามา
อืม
ถ้าตัวเนี้ย มันไปอย่างนี้
ครับ
มันไปแล้วไม่สุด
ครับ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ไม่ได้แต่ถ้ามาอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ใช้ได้
อืม
เป็นแต่เพียงว่าจุดอ่อนของมันก็คือข้างหลังเนี่ยเล็กกว่าด้านข้าง
อ๋อ
แต่ถามว่า ถ้าค้าขายเอาแค่นี้พอไหมพอ
อ๋อครับ
แล้วเราก็มาเน้นที่ออฟฟิศ
ครับ
เพราะฉะนั้นออฟฟิศเนี่ย คือเคล็ดฮวงจุ้ย
อ๋อครับ
เราไม่ทำในโรงงานแต่เราทำ
อืม ออฟฟิศ
เอาตัวออฟฟิศเนี่ยตั้งลงไปแล้วขุดน้ำเนี่ยตัวเนี้ยคือ
อืม
เพชรชิ้นใหญ่
อืม
เป็นเคล็ดชิ้นใหญ่
อ๋อครับ
ที่เหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเสมอว่าค่ายกล
อื ครับ
แต่ ภายใน7 เดือน 7-8 เดือนเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ต้องให้เสร็จ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมขอแบบเลย
ภายในสิ้นปีนี้
ถ้าเสร็จเนี่ย
ครับงั้นผมสร้างด่วนเลย
อย่างน้อยๆเฮงๆซวยๆนะที่มีแซกีเนี่ยนะ
ครับ
โรงงานนี้อยู่ได้อีก60 ปี
ครับ
โอเคไหม
ครับ
ผ่านมาได้ตั้ง30อีก 60นี่สบายๆ
ครับ
แล้วไม่ใช่60ลำบาก60เก็บ
ครับ ครับ
เดี๋ยวทำให้ส่งทั่วโลกให้แต่คุณอาจารย์วางแผนให้คุณทำตามนี้เดินตาม
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวถ้ามีแบบแปลนปุ๊บผมสร้างด่วนแล้วครับอาจารย์ครับ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ครับ
เอาที่คุณคิดว่าจะมีพนักงานเข้าไปอยู่ในนั้นกี่คน
ครับ
<coughs> แค่นั้น
อืมครับ
สเปซเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลย
ครับ ครับ
ฮะแล้วก็ เดี๋ยวเขาบอกองศาให้ มันต้องบิดนิดนึง
ครับ
แล้วทำถนนเข้ามาผ่านที่ออฟฟิศ
อืมครับ
แล้วถึงมาเชื่อม
เชื่อมอันนี้
อันนี้
เขียนให้
เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย
บ้านบัวท่านอาจารย์
อ๋อ
ใส่
หันหน้าไปทางโน้นนะฮะครับ
แล้วเดี๋ยวก็เอาดวงเขา
ครับ
มากำหนดที่นั่ง
อ๋อครับ ครับ
อันนี้ชัวร์ 1,000,000%
อ๋อครับ ได้ยินนี้ใจชื้นมาหน่อยครับอาจารย์ <laughs> ได้ยินนี้ใจชื้นมาหน่อยเมื่อเช้าไม่ได้ใจเลย
อะ รอด ไม่รอดสบายๆแต่ว่าตรงนู้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ามีที่อื่นเปรียบเทียบ
ครับ
ก็โอเคถ้าไม่มี <laughs> หมายถึงว่าต้องไปดูเหมือนอย่างตรงเนี้ยไม่คิดว่ามันจะดีมันดีไง
ครับ
ที่เก่าเนี่ยออกแบบให้ใหม่ก็ได้
อ๋องั้นผมขอแบบใหม่ก็ได้ครับอาจารย์
นะ
ขอแบบใหม่อาจารย์ที่อาจารย์ออกแบบ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันอาจจะต้องตีถนน
ครับ ได้ครับ
คือยังไงมันต้องมีถนนเข้าไปอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็ตีถนนเข้าไปเพราะที่มันใหญ่พอ
อืม ครับ อ๋อได้เลยฮะถ้าอย่างนี้ผมอาจจะต้องขอแบบก่อนเนาะผมจะได้หยุดการก่อสร้างก่อนเพราะตอนนี้เขาจะเริ่ม เสาเข็มแล้วก็จะเทฐานรากนี่ครับ
มันจะใช้ข้างหน้าเท่านั้นแหละ
อ๋อนั่นอาคารอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะโอเคครับอืม
เหมือนเดิม เป็นแต่เพียงเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะจุดสำคัญมันคือออฟฟิศ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่โรงงาน
อ๋อครับ อ๋อถ้าอาจารย์ออกแบบออฟฟิศได้ผมยินดีเลยครับฮะครับ